สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธมินินะคะ ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 43 นะคะ และด้วยคอนเซปต์ของบูธเราปีนี้นะคะ เราอยากจะนำเสนอแนวคิดนะคะ ของการเข้าก้าวไปสู่อนาคตนะคะ ที่มีร่วมกันอย่างยั่งยืนนะคะ ตามคอนเซปต์ของ Big Love for Planet และ Big Love for People นะคะ ยังจะเห็นนะคะเราใช้ เทคโนโลยีนะคะ 3D Motion นะคะมาช่วยในการจำลองนะคะบรรยากาศเสมือนจริงนะคะ ของอนาคตอันสดใสที่มีด้วยกันแบบยั่งยืนได้นะคะ ในมุมมองของมินินะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นแนวคิดที่มินิเองเนี่ยเห็นคุณค่าแห่งความสำคัญนะคะของสังคมที่เราอยู่ร่วมกันนะคะ ค่ะแล้วก็ในงานนะคะเราได้มีการเปลี่ยนวัสดุหลายชิ้นนะคะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะ เพราะว่าเราเองเนี่ยอยากจะให้วัสดุที่เราใช้เนี่ยค่ะสามารถเอามารีไซเคิลได้หลาย ๆ ครั้งนะคะ ก็เป็นการลดขยะให้กับสังคมนะคะ ในส่วนของตัวผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาโชว์ในงานเนี่ยนะคะ ก็ปีนี้เนี่ยค่ะเรียกได้ว่าเป็นปี Edition Year นะคะของมินินะคะ มีทั้ง Special Edition แล้วก็ Limited Edition นะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยค่ะเราเปิดตัวไปแล้วถึง 3 รุ่นด้วยกันนะคะ 2 รุ่นแรกนะคะในงาน Press Conference นะคะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ก็คือรุ่น Mini Convertible Sidewalk นะคะ และอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Mini John Cooper Works Anniversary Edition นะคะ ตัว Sidewalk เนี่ยค่ะได้เปิดจองผ่านออนไลน์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าจับจองไปหมดแล้วนะคะ จากสต็อกเรานะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราได้เพิ่งทำการเปิดตัวนะคะ เป็น Sneak Preview เล็ก ๆ ให้กับพี่ๆสื่อมวลชนที่พอจะมีเวลามาร่วมกับเราเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็คือตัว Mini Electric Collection Edition นะคะ ที่จอดอยู่ทางด้านนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นการต่อยอดความสำเร็จนะคะของตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะคะ ยอดขายเมื่อปีที่แล้วของเราเนี่ยนะคะ ก็เติบโตขึ้นนะคะหลายเท่าตัวเลยนะคะ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะคะ และก็เพื่อตอบสนองนะคะ ความต้องการที่มีเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ความชอบที่หลากหลายขึ้นนะคะ เราเลยนำตัวสีนะคะที่จะเอามาให้เป็นทางเลือกกับลูกค้าปีนี้เพิ่มมากขึ้นนะคะ จากสีเดิมที่เราขายกันนะคะ สี White Silver กับสี Enigmatic Black นะคะ ปีนี้เนี่ยเราก็ได้นำมาเพิ่มให้อีก 3 สีนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยก็มีความชื่นชอบที่หลากหลาย แล้วก็จะได้เลือกสีของรถพลังงานไฟฟ้าที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ตัวที่เราเอามาเพิ่มเนี่ยก็เป็นสีตัว Moonwalk Grey นะคะ แล้วก็สี Iceland Blue แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Rooftop Grey นะคะ นอกจากสีที่เรามีมาให้ลูกค้าเป็นทางเลือกมากขึ้นนะคะตอนนี้รวมทั้งหมดก็คือ 5 สีด้วยกันแล้วนะคะ เรายังนำออปชันพิเศษอีกออปชันหนึ่งนะคะ มาเสริมให้กับตัวมินิของเราให้มันดูมีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นหลังคา Multi-Tone Roof นะคะ เป็นการเทคนิคการพ่นหลังคาแบบสีพิเศษนะคะทำที่โรงงานออกฟอร์ดประเทศอังกฤษนะคะ ที่เป็นโรงงานที่ผลิตรถยนต์มินิคันนี้ออกมาเลยนะคะ การพ่นสีแบบใหม่เนี่ยนะคะ คือการพ่นสีแบบเทคนิค wet on wet นะคะ แปลง่ายๆเลยก็คือการพ่นสีเปียกลงบนสีเปียกนะคะ ปกติแล้วนะคะพ่นสีรถเนี่ยค่ะเราคงต้องรอให้แต่ละ layer เนี่ยแห้งก่อนนะคะ แต่ว่าการไล่เฉดสีบนหลังคา Multi-Tone Roof เนี่ยค่ะ เราจะพ่นสีเปียกลงไปบน layer สีที่ยังเปียกอยู่นะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะคะ ก็เป็นตัวสี San Marino Blue นะคะ ไล่เฉดไปนะคะ ผ่าน Pearly Aqua นะคะ แล้วก็ไปจบที่ตัว Jet Black ด้านหลังนะคะ เป็นการผสมผสานความแตกต่างของสีนะคะ ที่มาอยู่ด้วยกันอย่างลงตัวนะคะ สร้างให้ ตัวรถนะคะที่มีหลังคา multi-tone roof เนี่ยค่ะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องสมรรถนะนะคะก็ยังคงไว้ซึ่งความสนุกสนานนะคะ ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมขุมกำลังนะคะ 184 แรงม้านะคะ จากพลังงานแบตเตอรี่นะคะลิเธียมไอออนของเรานะคะ อุปกรณ์นะคะอำนวยความสะดวกแล้วก็infotainment ครบครันนะคะ ซึ่งเหมาะกับการใช้งานในเมืองเป็นอย่างสูงนะคะ มีความคล่องแคล่วคล่องตัว แล้วก็ช่วยประหยัด ค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องเสียไปกับการเติมน้ำมันนะคะ นอกจากประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ยังช่วยลดมลภาวะให้กับสังคมที่เราอยู่ด้วยนะคะ เพื่อสังคมที่ยั่งยืนในอนาคตของเราค่ะ เรายังมีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็น edition พิเศษนะคะ ให้กับรถตระกูล Hatch 3 ประตูของเรานะคะ ตัวนี้ค่ะที่จอดอยู่ทางด้านนี้ก็คือตัว Mini Cooper S Brick Lane Edition นะคะ ตัวนี้ได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากถนนชื่อ Brick Lane นะคะ ที่เป็นถนนที่มีชื่อเสียงนะคะ ในเรื่องของศิลปะแนว street art ที่กรุงลอนดอนนะคะ ส่วนความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ ก็เริ่มจากกราฟิกที่ลายกระโปรงหน้านะคะ ที่เป็นสีเทานะคะ ตัดกับสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เนี่ยได้ไอเดียมาจาก อาคารอิฐที่เรียงรายอยู่บนถนน Brick Lane นะคะ ตัดกับหลังคาสี San Marino Blue นะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์สีดำทางด้านหลังนะคะ จะเห็นว่าโลโก้ด้านหน้านะคะ แล้วก็กรอบไฟหน้า แล้วก็ที่จับประตูรวมไปถึงฝาน้ำมันนะคะ จะมาในสีของ Frozen Blue นะคะ และลายกราฟิกน้ำเงินเทาที่เราเห็นเนี่ยนะคะ บนฝากระโปรงหน้าก็ถูกนำไปใช้เป็นดีไซน์นะคะ ของตัวกราฟิกหลาย ๆ ชิ้นนะคะ ที่อยู่ในรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ Brick Lane นะคะที่อยู่ด้านข้าง แล้วก็ตัวโลโก้ B นะคะที่อยู่ตรงเสา C แล้วก็ตรงพรมด้านในนะคะ แม้กระทั่งดุมล้อนะคะที่ฝาครอบล้อเนี่ยค่ะก็จะเป็นกราฟิก two-tone นะคะที่เป็นตัว B นะคะค่ะพื้นผิวภายในนะคะ เราตกแต่งด้วย trim นะคะ piano black นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารข้างในนะคะ แล้วก็ขุมพลังที่มากับรถคันนี้นะคะ 194 แรงม้านะคะ0ถึง100 อยู่ที่ 6.7 วินาทีนะคะ และมาพร้อมจำนวนจำกัดนะคะ มีแค่ 22 คันนะคะ ราคาอยู่ที่ 2,899,000 บาทค่ะ เป็นยังไงคะ ตัว MINI Brick Lane ของเราตัวนี้นะคะ เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่น่าจะถูกใจแฟนๆมินิหลายท่านนะคะ ครบรุ่นเลยนะคะของตระกูล Hatch 3 ประตูเรานะคะ Edition ที่เรานำเข้ามาก็คือ ไม่ว่าจะเป็นตัวมินิไฟฟ้านะคะ หรือว่า John Cooper Works นะคะ และก็ Cooper S Mini Brick Lane เนี่ยค่ะ และในงานนะคะสำหรับ MINI Brick Lane นะคะ ด้านหน้ารถนะคะจะมีตัว tracking นะคะให้คนที่มาชมตัว MINI Brick Lane เนี่ยนะคะได้สามารถเล่น Interact กับรถได้นะคะ ก็จะเป็นตัว tracking ของ AR นะคะ เราใช้เทคโนโลยีที่ทำให้เกิดภาพเสมือนจริงนะคะ เป็น 3D ขึ้นมาเพื่อสร้างบรรยากาศของรูปที่ถ่ายไปนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะเอาไปใช้เล่นสนุกกันในโซเชียลมีเดียได้นะคะ ค่ะและแคมเปญข้อเสนอพิเศษนะคะ ที่เราเตรียมมาให้นะคะสำหรับงานมอเตอร์โชว์นี้นะคะ นอกจากจะมีโปรแกรมทางการเงินนะคะ ที่มีความหลากหลายนะคะ จาก Mini Financial Services นะคะสำหรับรุ่น Mini Electric เนี่ยค่ะ เราก็ยังมีของขวัญพิเศษให้นะคะ ถ้าจองวันนี้แล้วทำสัญญากับ Mini Financial Services นะคะ จะได้รับ Wall Box นะคะ พร้อมการติดตั้งฟรีนะคะถึงบ้าน มูลค่าเนี่ยกว่า 100,000 บาทนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังได้ประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถมินิ electric ทุกคันนะคะ มาพร้อมการรับประกันนะคะ และฟรีค่าบำรุงรักษานานถึง 4 ปี ไม่จำกัดระยะทางค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ลูกค้าที่ทำการจองรถมินิในงาน และรับรถภายในเดือนเมษายนนะคะ จะได้รับของขวัญพิเศษเป็น Smart Projector นะคะจาก Samsung นะคะ เป็นโปรเจคเตอร์อัจฉริยะแบบพกพานะคะ ใช้ดูหนังและก็ฟังเพลงหรือไม่ก็ต่อเข้ากับมือถือหรือแท็บเล็ตนะคะ เพื่อใช้ฉายภาพหรือ present งานผ่านมือถือหรือแท็บเล็ตได้นะคะ และความพิเศษของตัวเครื่องนี้นะคะ ยังได้บรรจุพวกแอปสตรีมมิ่งนะคะ อย่าง Netflix Disney ไว้ในตัวเครื่องแล้วนะคะ เชื่อว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของลูกค้ามินิได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ ค่ะ และนี่คือสิ่งพิเศษนะคะ ที่ทางเราเตรียมมาให้นะคะ กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่มาเยี่ยมชมบูธมินิในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ